อืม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  ไอ้เหี้ยน้ำหกน้ำหกเต็มเกงเลยปั๊บปั๊บปั๊บ เอ้ยกลับมาแล้วทุกคนโอ้โห เฮียนี่คอนเทนต์เปิดคลิปอ่ะเนี่ยเอ้าไม่ใช่ไอ้เฮีย อันนี้ประมาทอันนี้ประมาท <laughs> กินน้ำอยู่ดีสำลักทำอะไรนะฮะ อือหือทำไมยาสีฟันอันนี้ดูน่าใช้น่าลองจังเลยเนี่ย ไหนดูซิยาสีฟันอะไร อือหือยาสีฟันสมุนไพรไทยไพหรอทำไมใช้ดีจังเลยเนี่ย โอ้โหและราคาถูกด้วย โอ้โหและมีคุณสมบัติหลายอย่างเกินทุกคนดูดิ เยอะไปหมดและดูน่าใช้มากๆเลยนะทุกคน อย่าลืมไปสั่งซื้อที่ Shopee หรือว่าจะเป็นทาง Facebook ส่วนตัวของผม หรือว่าจะเป็น Facebook ของยาสีฟันสมุนไพรไทรไพด้วยนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็ลดราคาอยู่นะทุกคน อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ในคลิปในวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนฟาร์ม Talent Token ให้ไวที่สุดแล้วนะครับทุกคนก็เราจะไม่เหมือนวิธี คนไทยหรือว่าคนอื่นที่เขาลงคลิปแล้วก็ไปนั่งกดหาเล่นๆนะครับทุกคนก็ตามปกคลิปวันนี้เลยนะครับก็ตามชื่อคลิปเหมือนเดิมนะเราก็จะมาสอนหา Talent Token แบบไวชิบหายนะทุกคนซึ่งเราก็จะใช้เหมือนเดิมนะทุกคนโปรแกรม Tiny Task นะครับทุกคนแล้วผมก็จะมาบอกจุดตำแหน่งของมันด้วยนะว่ามันเกิดที่ไหนแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องเนี่ยเดี๋ยวเราขอมาอธิบายกันก่อนนะครับว่า อ่า Talent Token เนี่ย เนี่ยไอ้ Talent Token เนี่ย มัน ช่วยอะไรแล้วมันมีไว้ทำไม ก็คือมันมีเอาไว้ reload stat ของตัวแล้วนะครับทุกคนมันจะทำให้อ่ายิ่งดีอ่ะเออมันจะทำให้เรายิ่งดีขึ้นนะเนี่ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยคูณสามเนี่ยเอออันนี้ถือว่าผมดวงดีเนาะ <laughs> อันนี้ถือว่าผมดวงดีอ่ายิ่ง S สามตัวเนี่ยยิ่งดีสุดเลยนะทุกคนก็ นั่นแหละเนาะคลิปเหล่านี้แล้วก็มีคนแบบ อ่ารับฟาร์มด้วยนะแบบ หนึ่งพัน โทเค็น หนึ่งร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนก็ เอาไปอ่ารับฟาร์มก็ได้นะทุกคนสำหรับสูตรนี้นะฮะโอเคนั้นเรามา เข้าเรื่องกันดีกว่านะครับทุกคน ก็ที่ที่เราจะฟาร์มนะครับทุกคนก็คือ Pirate Town เนาะ โอเค Pirate Town อย่างที่สองนะครับทุกคนเราก็ต้องหันหน้าจอให้เต็มสุดๆเลยนะฮะทุกคนแล้วเราก็มาชิดกำแพงก่อนโอเคก่อนก่อนที่จะเริ่มเนี่ยเดี๋ยวผมมาอธิบายก่อน ฟังก์ชันของ Tiny Task ครับทุกคนให้เรากด Play Speed เนี่ยอ่าให้เป็นหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็ Continue Playing Back แล้วก็ Always on top นะครับทุกคนแล้วก็ Show Caption นะครับทุกคนแล้วก็ Use Default Toolbar นะครับ โอเคแล้วก็ที่เหลือนะครับก็คือ Save พอเรา Save เสร็จแล้วใช่ไหมครับ Save ก็คือแบบการที่เราเล่นไฟล์แบบเล่นมาโครเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็สามารถ save ได้หรือว่าถ้าเราออกเกมแล้วเข้าใหม่แล้วเราลืมเอ่อลืมไฟล์หรือว่าเราปิดคอมเนี่ยแล้วเรามาเปิดใหม่เนี่ยเออเราก็สามารถมาแบบ Open ได้พอเรา save แล้วไงเออเราก็เปิดไฟล์เพื่อโหลดไฟล์นั้นกลับมาได้นะครับทุกคนโอเคป่านนี้เนาะ และจากนั้นอ่ะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะ อย่างแรกอัดคลิป แล้วก็ กดจุดที่ผมจะบอกต่อไปเนี่ย <laughs> ประมาณนี้เนาะ แต่ก่อนที่จะไปเนี่ย เราขอ บอกตำแหน่งก่อนว่า ตำแหน่งของมันเกิดที่ไหนบ้างเนาะ เจ้า Spirit หรือว่าเจ้า Axolotl เนี่ย อย่างแรกนะครับทุกคน เกิดตรงนี้ อย่างที่สอง เกิดตรงนี้ อย่างที่สาม เกิดตรงนี้ ไปเรื่อยๆครับ ชิวๆครับ อย่างที่สี่ เกิดตรงนี้ครับ อย่างที่ห้า เกิดตรงนี้ หลังนี้เลยเนาะ <laughs> อย่างที่หก เกิดตรงนี้เนาะ ที่ที่หกนะ เกิดตรงนู้นแหละ เออ เจ็ด ตรงนี้ครับ แปด ตรงนี้ นี่น้องน่ารักมากเลยนะฮะทุกคน โอเค ก็ แปด ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ไม่ก็ตรงนี้แหละ ผมจำไม่ได้เนาะ แล้วก็เก้า แถวๆนี้ โอเค ส่วนสิบนะครับ ก็อยู่ตรงด้านหลังนี้เลยเนาะ โอเค ประมาณนี้แหละ แล้วก็มันจะมีอีกที่เนี่ยที่ผมไม่มั่นใจ น่าจะเกิดตรงนี้ด้วยมั้ง มั้งนะ โอเคนั้นเรามาเริ่มกันเถอะนะ มา ฟึบฟึบฟึบชิดชิดโอเค แล้วก็หันหน้าจอให้ตรงๆสูงๆนะครับทุกคน แล้วเราก็ ไอเนี่ย เอาไอหน้าจอเราเนี่ย เนี่ยผมซูมให้แล้วนะ <laughs> เอาไอแหลมๆมันเนี่ยให้มันไปชิดกับรั้วนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะ สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ เอาไปดูได้นะ อย่างแรกอัดคลิป ฟึบ แล้วเราก็กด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 ไปเลย กดตำแหน่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะ เออ ก็กดตามที่ผมอัดคลิปได้นะ นี่ที่ผมกำลังทำอยู่ต่อไปนี้นะ กดไปเลยเนี่ย เนี่ยอ่ะ แล้วก็กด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  อ่ะ พอเราได้แล้วเราก็ไปต่อ กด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  อ่าฮะ แล้วเราก็กลับ แล้วก็ขึ้นบน อ่า โปรแกรมนี้นะครับทุกคน ผมลืมเตือนเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะ ก็คือมันหันหน้าจอไม่ได้นะครับทุกคน แล้วก็อย่าเล่นมาโครจนมัน เบื่อ เออ แบบพยายามกดให้มันน้อยที่สุดนะครับทุกคน พยายามเดินให้น้อยที่สุดนะ มันจะไม่ อ่า เพี้ยนเลยนะทุกคน มันจะแบบตรงเป๊ะๆเป๊ะๆเลยนะ เออ ทำประมาณเหมือนผมน่ะ แน่นอน รับประกันแน่นอนนะ ไม่เพี้ยน แต่ว่า <laughs> ถ้าทำไม่สวยหรือว่าหันหน้าจอเพี้ยนๆเนี่ย ก็มีโอกาส เพี้ยนตามนะ <laughs> ก็ผมไม่ได้ เอ่อ เร่ง speed คลิปนะครับทุกคน ก็พูดไปแล้วก็อัดคลิปไปเนาะ แต่ถ้าผมทำไม่สำเร็จเนี่ย ก็ มีแวว <laughs> มีแววอาจจะได้ อ่า รี รีคลิปให้มันเร็วกว่าเดิมอ่ะ เออ ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสำเร็จนะทุกคน โอเค เสร็จละ เสร็จแล้วทุกคน นั้นเรามากด play เลยนะ นี่ประมาณนี้เนาะโปรแกรม ไอ้ที่เราตั้งค่าปานี้แหละ แล้วเราก็กด play ฟึบ โอเค แล้วมันก็จะกดให้เองนะครับทุกคน อ่ะ ป่านี้เลยเนาะ กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ โอ้โห แบบกดชิลจัดทุกคน มันก็จะเดินให้แบบสวยมากๆเลยนะ ถ้าเราไม่เพี้ยนมันก็จะสวยแบบนี้นะทุกคน ดูดูโคตรสวย มันก็จะกดให้เอง โอ้โห ชิลจัดทุกคน อาจจะสวยกว่า ไอ้โปรแกรมที่ผมอัดไว้ก่อนหน้านี้อีกนะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูว่ามันสวยแค่ไหน อ่ะผมเจอทองแล้วทองอยู่นู่นอยู่ด้านขวาผมซูมให้ละ ไหนกดให้เลย นี่มันกดให้แล้วทุกคน ผมก็จะได้มาอย่างนี้เลยนะ เราก็จะ เอ เอฟ เค อย่างนี้ไว้ทั้งวันทั้งคืนได้เลยนะครับทุกคน และโปรแกรมนี้นะครับทุกคน เราสามารถฟาร์มคิวได้ด้วยนะ ฟาร์มคิวแบบสบายมากๆเลยนะทุกคน คือคลิปเนี่ยนี้ผมมีพิเศษแบบ two in one เลยนะ ก็คือการที่เราฟาร์มเอาคิวได้ แล้วก็ฟาร์มเอาโทเค็นได้นะ ผมบอกเลยโคตรดี โคตรดีแบบจัดๆนะทุกคน ประมาณนี้แหละนะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะ ก็หวังว่าทุกคนจะเอาอ่าคลิปตัวอย่างของผมเนี่ย ไปสอนฟาร์ม เอ้ยไม่ใช่ ไปรับฟาร์ม ไปอะไรอ่ะ ไปใช้กัน ไป เอ เอฟ เค กันแล้วได้มาเยอะๆนะทุกคนก็เหมือนแบบคลิปของยูทูบเบอร์นะทุกคนเขาได้มาเป็นแสนเลยนะ เออ แต่นั้นเขาแบบอะไรอ่ะเขาขยันเขาทำแบบผมบอกเลยแบบเป็นเดือนมั้ง เออแบบนานมากๆเลยนะกว่าจะได้เป็นแสนนะทุกคนรู้ป่ะขนาดสุ่มไข่เนี่ย ทุกคนรู้ป่ะวันหนึ่งเนี่ย ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะกว่าจะได้แสนเนี่ยเออคือมันใช้เวลานานอันเนี้ยเราได้รอบหนึ่งนะถ้าสมมติเป็นระดับสีขาว common เนี่ยเออประมาณเก้าแล้วซึ่งประมาณห้าวิ ถ้าสุ่มไข่เนี่ยฟองละห้าภายในวิเดียว <laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันหายากขนาดไหนนะเออเราก็ต้องมีแบบพวกโปรแกรมหากันบ้างแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาอัดคลิปนูทูปอนต่อนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย